อาหารของเรามีใส่จ้ะ Roladen มันกำลังต้ม Salzkartoffeln กินกับ Rotkohl ตามด้วยน้ำเกวี่อุ้ยอาหารของเรานี่นะอาหารของเราตรงนี้จะแซ่บกันยากเพื่อน แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือผักชีโรยหน้าเพิ่มสีสันเพิ่มความอยากความหิวให้กับจ้ะนี่จ้ะอาหารของเรานี่ Roladen Salzkartoffeln mit Rotkohl จ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคนจ้ามื้อนี้แอลจะมาเฮ็ดเมนูเยอรมันเนาะจ้าเนาะเอ่ออยู่เยอรมันเรียกเมนูนี้ว่า Roladen จ้าหรือเอิ้นง่ายๆกะเนื้อวัวแผ่นยัดใส้จ้าวัวสะโพกนะคะ
เนื้อ
เนื้อส่วนนี้ก็จะ ราคาก็โอเค <laughs> ราคาก็สูงอยู่จ้านะคะ Roladen เห็นบ่โอเคพริกไทยโรยลงไป อันนี้ก็แบบไผแบบมันสูตรไผสูตรมันเนาะจ้าเนาะมักไผมักมันง่ายไผง่ายมันนะคะ เกลือเอาสเปกลงคันนะคะสเปกเนาะใส่ลงไป หอมผู้ใดมีแครอทก็ใส่แครอทลงไปนำก็ได้จ้านะคะหลังจากนั้นก็ใส่กรอกลงพันบ่ใส่ก็ได้เด้อจ้าใส่แต่เนื้อหมูรมควันก็ได้จ้าแต่ว่ามันอยากแซ่บเนาะจ้าเนาะอุ๊ยลืม ลืมใส่แตงหาจะเว้าหลายเห็นบ่ก็เลยลืมเลยแตงกวาดองจ้ะม้วนๆโอเคหลังจากนั้นแล้วก็จะเอาลงไปทอดนะรวนๆจักหน่อยนะคะ so นี่ก็คือเนื้อวัวยัดไส้เนาะจ้าเนาะนะคะหลังจากนั้นแอลก็จะเอาไปรวน หรือว่าเอาไปทอดจักหน่อยนะคะเดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันจ้าเดี๋ยวจะเอาลงทอดนะคะจ้าหลังจากนั้นแอลก็จะเอาออกนะคะ จ้าส่วนนี้ก็คือเครื่องปรุงนะคะ หรือว่าวัตถุดิบเนาะที่แอลจะเอาไปผัดร่วมกันหรือว่าไปตุ๋นใส่อ่าเนื้อวัวแผ่นยัดใส้ของแอลนะคะ หรือว่าเฮ็ดน้ำเกรวี่ของ Roladen นะจ๊ะเนาะแอลจะใส่กระเทียมนะคะ Knoblauch ส่วนนี้แอลจะใส่หัวแครอทนะคะ Mohrrüben หัว Sellerie นะคะ Sellerie แล้วก็หอมขาวหอมใหญ่นะคะ Zwiebeln จ้ะแอลจะมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ หลังจากนั้นแล้วจะเอาไปผัด แล้วก็เอาไปตุ๋นใส่กับเนื้อจ้ะ
อ่ากระเทียมผู้ใดก็ใส่ผู้ใดจะใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะจ๊ะเนาะก็แล้วแต่สะดวกนะเออใส่กระเทียมลงไปนำนิดนึง <laughs> บ่นิดละจ้ะสองหัวเลยแล้วแต่นะคะอันนี้ก็มักไผมักมันเนาะจ้ะเนาะ Sellerie หั่นเป็นชิ้นจั่งลูกเต๋าค่ะแล้วก็เอาไปผัดเนาะจ้ะเนาะเอาไปผัดเอาไปรวนเพื่อที่จะเฮ็ดน้ำเกรวี่ หัวแครอทก็คือกันจ้ะ
จ้า เครื่องปรุงหรือว่าวัตถุดิบนะคะ ผักที่แอลหั่นไว้เนาะจ้าเนาะ แอลก็จะเอาลงไปผัดจ้าเพื่อนๆหม้อผัดนะคะ ที่แอลใส่ผัดผักของแอลก็คือหม้อที่แอลใส่ทอดเนื้อจ้า เพราะว่ารสชาติมันก็อยู่ในหั้นเลยจ้า แอลบ่ต้องเปลี่ยนหม้อใหม่เนาะจ้าเนาะ จ้า ส่วนน้ำเกรวี่นะคะของอ่า Roladen นะคะ แอลจะใช้อ่าผงปรุงรสรสผักรวมจ้าเพื่อนๆจ้า
ก็พอผักของแอลนะคะอ่อนตัวแล้วเนาะแอลก็จะใส่น้ำซุปผักที่แอลเตรียมไว้จ้าลงไป น้ำซุปผักนี่ต้องร้อนนะเพื่อนๆต้องร้อนนะนะคะ ตามด้วยไวน์แดงจ้ะ เอาเนื้อของแอลลงมาใส่คือกัน แล้วก็ตุ๋นไว้นะคะ ตุ๋นก็ราวๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงด้วยไฟอ่อนๆจ้าเพื่อนจ้านะคะ นี่เลย Roladen ของแอลโอเคบีบจักหน่อยก็ได้โอเคจะได้แซ่บๆเนาะจ้าโอเคค่ะ ปิดฝาปล่อยตุ๋นไว้นะคะราวๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงจ้าด้วยไฟอ่อนๆมาจ้าเนาะ
จ้ากะหล่ำแดง ดองเนาะจ้าเนาะหรือว่า Rotkohl นะคะแอลจะไปซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลยจ้าสะดวกสบายในการปรุงอาหารในการเฮ็ดอาหารของแอลจ้ามื้อนี้ กะหล่ำดองของแอลนะจ้าแอลจะใส่น้ำแอปเปิลลงไปนำจ้าเพื่อที่จะไม่ให้มันติดกระทะไม่ให้แห้งเกินไปเนาะจ้าเนาะ
จ้าอ่าแอลจะมาปอกเปลือกมันฝรั่งเนาะจ้าเนาะมันฝรั่งที่แอลไปเก็บมานะคะ เห็นบ่สภาพก็ยังดีอยู่จ้าแอลจะเอามาต้มใส่เกลือนะคะแล้วเล่าสิบห้านาทีอยู่ประเทศเยอรมันนี่ก็จะเอิ้นว่า Salzkartoffeln นะคะ กินกับ Rouladen ของแอลจ้าเพื่อนจ้า โอเคกินสองคนเอาโอเคเราเอาไปล้างนะล้างแล้วเอาใส่เกลือต้มน้ำจ้ะสิบห้านาที นะส่วนนี้กับมันฝรั่งที่เอา จะเอามาต้มนะคะเพื่อนๆใส่เกลือลงไปนิดนึง โอเคสิบห้านาทีต้มจ้ะ นี่ก็คือมันฝรั่งต้ม Rotkohl กะหล่ำแดงนะคะนี่ก็คือ Roladen จ้ะ ใกล้ละใกล้ได้กินละ ใกล้ได้กินละ เห็นบ่คะเพื่อนๆเนื้อตุ๋นของแอลนะคะน้ำมันก็จะลดลงบกลงเนาะจ้าเนาะนะคะเดี๋ยวมันก็จะเป็นน้ำเกรวี่ให้แอลนะคะกะแล้วเล่าอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในการตุ๋นเนาะแอลจะใช้เวลาสองชั่วโมงในการตุ๋นจ้าเพื่อนๆจ้านะคะ เนื้อมันจะได้อ่อนๆแซ่บๆนะคะ จ้ะเนื้อแผ่นของแอล Roladen ของแอลเสร็จแล้วนะจ๊ะแอลจะเอาออกใส่จานกันจ้ะนะคะเพื่อที่แอลจะเอาผักที่แอลร่วนไว้นะคะต้มใส่น้ำกันเนาะเพื่อที่จะเอาไปเฮ็ด นี่ก็คือ Roladen ของแอลนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวแอลจะมาเฮ็ดน้ำเกรวี่นะคะหรือว่า Soße นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดน้ำเกรวี่กัน น้ำเกรวี่ของแอลก็จะเฮ็ดง่ายๆเนี่ยจ้ะมันก็จะมีแบบสำเร็จรูปขายนะแต่ว่าแอลบ่ได้ซื้อแบบสำเร็จรูปมานะคะ แอลก็จะเฮ็ดจาก ผักน้ำซุปที่แอล ต้มเลยจ้ะ นะ นี่ก็คือน้ำเกรวี่อย่างนี้เลยจ้ะนี่ โอ้ ไปจ้ะเห็นปะ อืมหอมแซ่บ แอลก็ต้องใส่แป้งนะคะสำหรับ นี่แหละจ้าเพื่อนๆจ้าน้ำเกวี่ง่ายๆนะคะ จากผักที่เฮาต้มใส่เนื้อร่วมกันหรือว่าตุ๋นร่วมกันเนาะจ้าเนาะ มันจะเป็นน้ำเกวี่อย่างดีเลยจ้ะเห็นบ่คะแซ่บบ่ต้องใส่แป้งบ่ต้องใส่ส่วนผสมอีหยังจ้ะรสชาติอโรมาก็อยู่ในนี้เลยจ้ะเดี๋ยวเราไปกินกันเนาะบัดนี้เสร็จแล้วกับข้าวแอลนี่เห็นบ่จ้าอันนี้ก็คือน้ำเกวี่นะคะของ Roladen น้ำซุปจากผักนะคะจากผักที่เอาต้มร่วมกันตุ๋นร่วมกันเนาะจ้ะเนาะก็เป็นน้ำเกวี่อย่างดีนะคะเอารสชาติอโรมาเฮาบ่ต้องปรุงอีหยังหลายมากมายเลยจ้ะเพราะว่าอ่าอโรมาหรือว่าเครื่องปรุงเนาะเฮาปรุงอยู่ในเนื้อของมันแล้วนะคะแล้วก็รสชาติของอ่าเซเลอรีอ่าหัวแครอทแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะกระเทียมอยู่นี่แล้วเนาะจ้ะเนาะอู้แซ่บเดี๋ยวเราไปกินกันจ้าบัดนี้และง่ายๆอาหารของพวกแอลมื้อนี้ก็เสร็จแล้วจ้า Roladen มันฝรั่งต้ม Salzkartoffeln กินกับ Rotkohl ตามด้วยน้ำเกวี่โอ้ย อาหารของแอลมื้อนี้จ้าอาหารของพวกแอลกับตังคุณมื้อนี้แซ่บๆเหมือนกันจ้าเพื่อนแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือผักชีโรยหน้า เพิ่มสีสัน เพิ่มความอยากความหิวให้กับอาหารจ้ะนี่แหละจ้ะอาหารของพวกแอลมื้อนี้ Roladen Salzkartoffeln mit Rotkohl จ้ะ Guten Appetit!